นี้อยู่ที่สุกุมินะคะ ตรงนี้นก นก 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 มันก็หนาวจนมือชา คานิจิวะ วันนี้อยู่ที่สุกุมินะคะ ตรงนี้เป็นสวนคาวาสึซากุระค่ะ
คาวาสึซากุระค่ะ
ซึ่งเป็นซากุระที่เปิดก่อนเพื่อนนะคะ ช่วงปลายเดือนกุมภานะคะ บางต้นก็ยังไม่เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้นนี้อย่างต้นนี้ก็ยังแบบไม่เปิดนะคะ แต่ต้นนี้ยังเราต้นนี้เปิดเปิดเยอะแล้ว เออ <laughs> ตามมาตามมา
สีชมพูละมุนมาก
สวยอ่ะ แล้วก็ คือจริงๆมันจะมี นก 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 นก
うん。
นกสีเขียวเขียวอ่ะ
うん。
น่ารักนะ
メジロ。
อืม ตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ข้างบนไม่ไหว ข้างบนลมแรงมาก มันก็หนาวจนมือชา แล้วพอลมแรงตากล้องก็ยืนไม่ไหวนะคะ ตรงนี้เป็นสวนสวนเล็กๆ อยู่ริมทะเล แล้วก็มีต้นคาวาสึ เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะทุกคน สวย อยากรู้ อี ดู <laughs> ลมแรง ไปที่ทะเลไหม ตรงนู้นที่เป็นถนนตรงนู้นก็มีดอกคาวาสึ นะคะ เราต้องลงมาถ่ายที่นี่ข้างล่าง เดี๋ยวจะพาเดินตรงนี้เป็นริมถนนนะ เห็นไหม ซูม นก
สำหรับวันนี้ก็จบการเดินทางลงเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะชอบความสวยงามของคาวาสึซากุระของจังหวัดโออิตะนะคะ ไว้ทริปหน้าเราจะไปไหนกันดี รอติดตามนะคะ ถ้าใครตอนนี้ที่คุณมีความเครียดอยู่กับงาน หรือว่าเรื่องใดๆก็แล้วแต่ คุณลองขับรถออกไปเรื่อยๆ ชมความสวยงามของธรรมชาติ แล้วคุณจะรู้สึกผ่อนคลายและเกิดไอเดียใหม่ๆค่ะ หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำช่องต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาเพื่อนๆด้วยบรรยากาศหิมะตกปรอยๆค่ะ และลมทะเลที่แรงมาก บ๊ายบายค่ะ